ถ่มน้ำลายรดฟ้า ชั่วช่างชี ดีช่างสงฆ์ กับความหมายที่แท้จริง ถ้าไม่เข้าใจ สังคมไทยไม่มั่นคง เสียงจากสวนจันทร์ วันละห้านาทีวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่มน้ำลายรดฟ้า ความหมายที่แท้จริงคือ ความคิดคำพูดหรือการกระทำใดๆ ที่ไปบ่อนทำลาย สิ่งสูงส่งของสังคม คือชาติศาสน์กษัตริย์ พระสงฆ์องค์เจ้า ให้มัวหมองมีมลทิน อันจะทำลายความรักความสามัคคี ของคนในชาติ ในแผ่นดิน นั่นแหละเรียกว่าถ่มน้ำลายรดฟ้า ตัวอย่างง่ายๆก็คือเรื่องที่สื่อสารมวลชน หรือคนไทยทั้งประเทศ แม้แต่นักวิชาการ ครูบาอาจารย์ที่มีความรู้เป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ หรืออดีตนักบวชที่เคยเป็นเปรียญธรรมเก้า ทั้งหลายแหล่ทำกันอยู่นั่นแหละ คือที่กำลังทำกันอยู่ กำลังเป็นกระแสอยู่ในวันนี้นั่นแหละ มันคือต่างพากันถ่มน้ำลายรดฟ้ากันทั้งแผ่นดิน เพียงแต่พากันไม่เข้าใจมันก็จึงทำให้สังคมไทยไม่มั่นคง แต่ละคนก็เลยกำลังหลงทำลายสังคมตัวเองอยู่ อย่างไม่รู้สึกตัว จริงไม่จริงก็ลองเก็บเอาไปคิดพิจารณากัน ชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ คำว่าสงฆ์คำว่าชี หรือคำว่าพระคำว่าชีในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงแค่พระแค่ชี คำสุภาษิตของคนโบราณคำนี้ ท่านสอนให้เราเอามาสอนใจตัวเองหรือควบคุมกายวาจาใจของตัวเองให้รู้ขอบเขต คือไม่ว่าจะเป็นพระเป็นชีหรือจะเป็นใครก็ตาม ชาวบ้านร้านตลาด ไหนๆก็สุดแท้ เขาทำชั่วทำดีมันก็เป็นกรรมของเขา เราอย่าไปวุ่นวายก้าวก่าย ให้มันชุลมุนไปไร้ประโยชน์ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะนิ่งดูดายหรือเฉยเมยไปเสียอันนั้นไม่ใช่ ท่านก็อนุญาตไว้ ยิ่งถ้าเรามีอำนาจหน้าที่ที่จะต้องเข้าไปจัดการ ส่งเสริมความดีของผู้คน หรือขจัดความชั่วออกไปจากสังคม อันเนี้ยมันก็เป็นภาระหน้าที่ของคนที่มีหน้าที่ ส่วนประชาชนคนทั่วไปก็มีหน้าที่เป็นหูเป็นตา พูดได้บ้างแสดงความเห็นได้บ้าง แต่ต้องอย่างระมัดระวัง คือต้องอย่างที่ในจิตในใจของเรายังมีชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์เอาไว้คอยควบคุมกำกับพฤติกรรมของตัวเองด้วย นี่คือความหมายที่แท้จริง ที่ถ้ายังไม่เข้าใจสังคมไทยก็ไม่มั่นคง เพราะพอไม่เข้าใจนั่นแหละ มันก็จึงทำให้พฤติกรรมของแต่ละคนนั้น กลายเป็นคนทำลายสังคมตัวเอง ทำลายรังตัวเอง ทำลายที่อยู่อาศัยของตัวเอง ทำลายสิ่งสูงสุดในสังคมตัวเองโดยไม่รู้สึกตัวกัน แบบที่เห็นที่เป็นอยู่นะครับ